โอเคนะฮะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Dragon Gamer นะครับผมโอเค วันนี้นะฮะเราจะมาเปิดแพ็ค ไอคอนกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับผมมีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็คลิปคลิปนี้นะครับผมได้ทำไปแล้วนะครับก็ได้ หมดไปแค่ห้าร้อยทองเองนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะเปิดสเกลทิ้งนะครับสาม สามคนนะครับผม ก็เดี๋ยวผมเปิดสเกลทิ้งแล้วก็จะตัดไปที่สูตรเลยครับก็ต้องบอกว่าสูตรนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับที่ ไอ ดี เรานะครับขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับผมก็อย่าไปยึดติดอะไรมากแต่ คนไหนที่ไม่อยากเสียทองเยอะนะครับก็ดูไว้ก็ เก็บไปทำได้นะครับเผื่ออยากได้นะครับผม ก็คลิปนี้นะฮะ ก็ไม่ยาวนะครับแค่สามนาทีนะครับผมเพื่อตัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับเผื่อจะลองไปใช้กันครับ ดูนะครับผม เชนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามไปตอนที่เปิดได้เลยแล้วกันนะครับเผื่อเพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาในการดูนะครับอยากรู้สูตรเลยนะครับผม โอเค ก็กดเข้าไปนะครับผม ไปที่ คนนี้นะครับสามครั้งนะครับผมไม่กดสามครั้ง คนที่สองนะครับ กดไปอีกสามครั้งนะครับ คนที่สามครับผมสามครั้งนะครับผม แล้วก็กลับไปที่คนที่หนึ่งอีกครั้งนะครับห้าครั้งนะครับ ครั้งที่ห้านะครับก็เลื่อนดู ค่าพลังนะครับนิดหน่อยนะครับผม ก็คลิป นี้นะครับก็มันบางทีนะครับสูตรมันอาจจะไม่ให้ เจาะจงว่าเป็นใครนะครับมันแล้วแต่ดวงเรานะครับแล้วแต่ เอ ไอ เขาจะสุ่มให้โอเคกดไปที่ทองนะครับสามวินะครับผมก็กดสิ่งสามวินะครับผมก็กด ไป นะครับ โอเคนะครับผมก็มานะครับผม ไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับมาดูกันนะครับ โอเคเท้าขวานะครับผมก็สำหรับคนไหนถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ ฝากอีกนิดนึงนะครับผมให้ให้เปิดแค่วัน วันละคนเท่านั้นก็พอนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีทองไม่เยอะนะครับอย่าไปเปิดเลยนะครับ ครั้งต่อไปเพื่อนๆหมดแน่นอนครับเนี่ยผมเหลือแค่หกร้อยทองนะครับผมเก็บไว้นะไว้เปิดนะครับคน อื่นดีกว่านะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับ